ถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Rose de Russie ค่ะ ถ้าเราอ่านไม่ถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี White Pepper ค่ะ Rose Leather แล้วก็ Woody นะคะ Rose de Russie ค่ะ เขาเปิดมาด้วยความสดชื่นของกุหลาบสีชมพูเข้มนะคะ ปนมากับความหนังหนังแต่เป็นหนังที่ไม่ขมค่ะ อารมณ์แบบกลิ่นหนังในรถที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ กลิ่นหนังบางๆค่ะ พอเขา dry down ลงนะคะ กลิ่นหนังจะชัดขึ้น แต่ก็ไม่ได้เป็นหนังที่ขมๆแมนๆขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ยังมีความ floral ของกุหลาบอ่อนๆนะคะ ที่ไปช่วยดึงกลิ่นของหนังให้ soft ลงค่ะ รวมๆแล้วนะคะ กลิ่นนี้เราชอบช่วงเปิดเขามากเลย แต่ว่าไม่ได้อินกับตอนเขา dry down สักเท่าไหร่นะคะ กลิ่นนี้ค่ะถือว่าเป็นน้ำหอมนะคะที่เราคิดว่าสาวๆท่านใดที่กำลังมองหาน้ำ